นี่นะครับ เวลาที่หมามาเจอ อันนี้เป็น อยู่ข้างบ้าน ส่วนอันนี้เป็นบีเกิลที่รุมกัดวันนั้นอยู่หลังบ้าน จะมีทั้งหมด4ตัว เวลาที่น้องมาแถวนี้ก็จะโดนไล่ประมาณนี้ กีกระโดดขึ้นลูกกรงปีนขึ้นไปบนหลังคาแล้ว ไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหน
หลังจะทำอะไรอีกล่ะลูก เมื่อเช้าก็จัดการนกไปตัวหนึ่งแล้ว
อะไรเกิน ฮะ อะไรเกิน อะไร ไล่กัดแต่แมว นั่นมาแล้ว ตัวป่วนมาแล้วตัวป่วน อะไร เขาไปแล้วอะไร <laughs> น้องก็จะใช้ชีวิตลำบากนิดนึงอยู่แถวนี้